สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูอาการไหล่ห่อคอยื่นนะคะ ซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็มักจะมีอาการเมื่อยต้นคอร่วมด้วย ดังนั้นนะคะ วันนี้ก็จะมีท่ายืดรวมไปถึงการนวดตนเองเบื้องต้นนะคะ มาฝากทุกๆคนท้ายคลิปกันด้วยนะคะ ท่ายืดท่าแรกนะคะ ก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อบริเวณบ่าแล้วก็ต้นคอนะคะ วิธีนะคะเราก็คือเราจะนั่งบนเก้าอี้นะคะ มือข้างหนึ่งเราจะจับไว้บริเวณขอบเก้าอี้ อีกข้างหนึ่งเราจะมาดึงบริเวณศีรษะให้รู้สึกว่ามันตึงนะคะทำค้างไว้ประมาณ 10 วินาทีนะคะทำสลับข้างซ้ำไปซ้ำมานะคะ ข้างละ 5-10 ครั้งต่อวันค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อหน้าอกนะคะ วิธีก็คือเราจะจับกำแพงไว้ตั้งฉาก 90 องศานะคะ จากนั้นเราจะโน้มตัวไปข้างหน้าให้รู้สึกตึงนะคะ บริเวณหน้าอกตรงนี้นะคะ ค้างไว้ 20 วินาทีค่ะทำ 5-10 ครั้งนะคะ สลับข้างซ้ายขวาค่ะ ท่าที่ 3 นะคะจะเป็นท่าแก้คอยื่นค่ะ ก็เราก็จะยืนตรงนะคะ แล้วเราก็จะดันคอของเรานะคะ เข้าแบบนี้ค่ะ ให้เห็นเหนียงเลยนะคะ ค้างไว้ 10 วินาทีนะคะทำอย่างนี้ 5-10 ครั้งทุกวันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นท่านวดต้นคอด้วยตัวเองง่าย ๆที่บ้านนะคะ ก็เริ่มจากการใช้นิ้วโป้งนะคะสองข้างนะคะ กดไปบริเวณฐานกะโหลกนะคะ โดยที่ไม่กดบริเวณกระดูกต้นคอนะคะ กดค้างไว้ประมาณ 5-10 วินาทีต่อ 1 จุดนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆ ไล่ลงมาตามกล้ามเนื้อนะคะ กดแรงเบาได้ตามใจชอบเลยนะคะ ไม่ควรจะกดแรงเกินไปนะคะสำหรับใครนะคะที่มีภาวะไหล่ห่อคอยื่นนะคะ ไม่ควรที่จะปล่อยไว้นานนะคะ เพราะว่าจะทำให้ส่งผลเสียต่อบุคลิกภาพ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของอาการปวดเรื้อรังในอนาคตต่อไปได้นั่นเองค่ะ หรือถ้าหากท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาตรวจประเมินอาการรวมถึงรักษาได้ที่ Refreshy Clinic นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ